สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมวัตถุมงคลของวัดไร่ขิงนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิง กฐินปีหกเนื้อเงินลงยาสองพันห้านะครับ องค์นี้ก็หกหก องค์นี้ห้าร้อย จุบทองลงยาสีแดง ตรงนี้เป็นเหรียญท้าวเวสนะครับ ปีหกหก สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ทองทิพย์สามร้อย ผ้ารองดำก็สองร้อยบาทนะครับ ร้านนี้ก็เป็นท้าวเวสนะครับ เนื้อทองแดงลมดำหกร้อยนะครับ รุ่นพุทธศิลป์ ทองทิพย์เก้าร้อยแล้วนะครับ เนื้อสำริดองค์ทองเหลือง หนึ่งพันนะครับ แล้วก็ พุทธศิลป์จำนวนชุบทองพันเจ็ดนะครับ พันเจ็ดมาด้านนี้เป็นพระผงจำปีเนื้อกระเบื้องครับร้อยเก้าเก้า ตรงนี้เป็น เนื้อผงใบลานร้อยเก้าเก้านะครับ ตรงนี้ เนื้อผงพุทธคุณร้อยเก้าเก้า องค์ลอยทองสามร้อยเก้าเก้านะครับ ก็ชุดกรรมการ ชุดสามองค์นะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท องค์ลอยสองร้อยเก้าเก้านะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ รุ่น พุทโธเนื้อผง ไม่มีราคาบอกนะครับพร้อมกรอบ อ๋อราคาด้านนี้ครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตรงนี้สมเด็จย้อนยุคปีหนึ่งสี่นะครับแปดร้อยบาท พิมพ์เล็กร้อยห้าสิบบาทนะครับ เจ้าสัวสองร้อยห้าสิบ ด้านนี้ก็เป็น ย้อนยุคนะครับชุบทองสามร้อยห้าสิบบาท เจ้าสัวนะครับ เหรียญละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท องค์นี้พันห้านะครับ ไม่ทราบปีนะครับ อันนี้เป็น วัดไร่ขิงชัยวัด เลี่ยมสองร้อยห้าสิบบาท พระชัยวัดนะครับ พระกิ่งสอทอหนึ่งพันบาท นี้ ไม่ทราบนะครับไม่ทราบราคา โอเคครับสวัสดีครับ